แจ้งข้อหาแล้ว ชายเมาหนักเผารถจักรยานยนต์ ตำรวจที่จังหวัดบุรีรัมย์สารภาพหลังส่างเมาจำที่จอดไม่ได้เลยแค้นใจนึกว่าตำรวจเอาไป วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าว รายงานว่าตำรวจสภ.นางรอง อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ได้ควบคุมตัวนายธีรพล หรือก้องซื่อดีอายุ สี่สิบแปด ปีชาวตำบลไทยเจริญ อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมามาสอบสวน หลังจากเมื่อเวลาประมาณ ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาทีในคืนที่ผ่านมาได้ก่อเหตุใช้ไฟแช็กจุดเผารถจักรยานยนต์ ยี่ห้อฮอนด้าเวฟทะเบียน หนึ่งกขเก้าสี่สามห้า บุรีรัมย์ที่จอดไว้ที่บริเวณที่จอดรถของตู้ยาม หนองโบดบนถนนสาย ยี่สิบสี่ โชคชัย เดชอุดม ตำบลหนองโบด อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งเป็นรถส่วนตัวของร้อยตำรวจโท นฤเบศ แป้นชุมแสง รองสวป สถานีตำรวจภูธรนางรองเจ้าหน้าที่ตำรวจพังเสียหายทั้งคัน โดยนายธีรพลให้การรับสารภาพหลังก่อเหตุในสภาพที่เมาว่าไม่พอใจตำรวจที่ตู้ยาม เพราะยึดรถจักรยานยนต์แบบพ่วงข้างของตัวเองไปประกอบกับเมาสุรา จึงใช้ไฟแช็กจุดไฟเผาในเช้าวันต่อมานายธีรพลได้สารภาพตอนสั่งมาว่าตนขี่รถจักรยานยนต์มาจากจังหวัดนครราชสีมาตั้งเป้าจะเดินทางมาจังหวัดบุรีรัมย์แล้วเดินทางไปต่อที่จังหวัดชลบุรีแต่เมื่อมาถึงตู้ยามปรากฏว่ารถหายไปเข้าแจ้งกับตำรวจที่ตู้ยามกลับไม่รับแจ้งยอมรับว่าแค้นในตอนนั้นแต่ถึงตอนนี้รู้แล้วว่าจำที่จอดไม่ได้ ด้านร้อยตำรวจโทนฤเบศแป้นชุมแสงเจ้าของรถเล่าว่าช่วงนั้นตนเฝ้าตู้ยามคนเดียวจอดรถจักรยานยนต์ไว้ที่เพิงจอดรถติดกับตู้ยามจากนั้นได้มีชายทราบชื่อต่อมาคือนายก้องคนก่อเหตุมาเคาะประตูหน้าต่างบอกว่าตามหารถ และอ้างว่าตำรวจเป็นคนยึดรถของตัวเองมาตนพยายามแจ้งว่าไม่ได้ยึดแต่นายก้องซึ่งมีอาการเมาสุราอย่างหนักมาเคาะหน้าต่างหลายครั้งและอธิบายไปหลายครั้งแต่นายก้องไม่เข้าใจถึงขั้นท้าต่อยกับตำรวจผ่านไปประมาณ สามสิบ นาทีเห็นไฟลุกขึ้นอยู่ข้างตู้ยามจึงออกไปดูพบไฟกำลังไหม้รถของตน จึงรีบเอาถังดับเพลิงที่อยู่ในตู้สองถังไปดับไฟแต่ดับได้เพียงส่วนหนึ่งส่วนรถเสียหายเกือบทั้งคันจากการตรวจสอบพบว่ารถของนายก้องไปจอดอยู่ฝั่งถนนตรงข้ามตู้ยามแต่มาหารถฝั่งตู้ยามเพราะเมาสุราหนักจึงควบคุมตัวไปขังไว้ที่สภ.นางรองเพื่อให้ส่างเมาก่อนแล้วค่อยสอบถามหลังสอบสวนได้ส่งตัวนายธีรพลส่งร้อยตำรวจเอกเฉลิมชัยเนรธรณีรองสวสอบสวนสภ.นางรองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมแจ้งข้อหาวางเพลิงเผาทรัพย์เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป